โอ้โห
สงสัยไม่ได้อัดว่ะ
ไม่ได้อ่านเหรอ
แปลกมีไม่มีมีอัดละอัดละ
ชินชอบมากเลย คุณแดงกินพอแล้วเหรอ เดี๋ยวฟันใช่ไหมอ๋อ
ขนมปังไม่เอาแล้วเหรอลูก
ปิดแล้วเหรอ ก็บอกวันศุกร์ปิดแต่เราไม่แน่ใจพรุ่งนี้เปิดหรือเปล่าเนี่ย ลืมถามครูครูบอกว่าปิดตั้งแต่วันปีวันศุกร์แต่ลืมถามครูวันจันทร์
โอ้ยอร่อยมากอร่อยมากอร่อยมาก
ถ้าปิดก็ไม่คุ้มเลยอยู่เนอะจ่ายเงินค่าเทอมเต็มเดือน พอแล้วมั้งเธอน้องบัว
เยอะยัง
เยอะแล้วกินสองลูกแล้วบ้าเปล่า เยอะไปแล้ว น่าใช่แค่ลูกเดียวพอ สองลูกเยอะไป พอแล้วนะ มินิ กินน้ำก่อนลูกกินน้ำก่อน
กินน้ำล้างคอแล้ว
น้ำก่อน โอ้ กินสองก้อนน้องบัวคนเดียวหมดนะแก
อยากไปของเล่นอ่ะ
ไปไหนนะ
เล่น
ของเล่นที่ไหน ข้างบนเหรอ เดี๋ยวไปเล่นกับน้องเบลวไหม รู้รู้แหลมทองมีของเล่นปะ มีป่ะรู้รู้จักไหม รู้จักไหมมีสไลเดอร์เอาป่ะไปเล่นไหม เออเดี๋ยวไปนะ
ข้างบนนะนะ
มีขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์เดี๋ยวไปเล่นสไลด์ของเล่น
เราจะ
เคยเล่นปะเคยเล่นปะอ้าวแฟนเล่นบ่อย
เพราะหนูเคยไปทุกวัน
ทุกวันเลยเหรอ จริงเลยเหรอ
แทนภาษาจะขวนขวนเนอะ
โอเคไม่รีบแล้ว
เก็บตังค์เลยเอออ๋อต้องไปจ่ายข้างหน้าไม่ต้องไปจ่ายข้างหน้าเธอ
เก็บ เอากลับไปบ้าน
ได้ได้แต่ ข้ามไม่ได้นะเอากระดาษมาได้ยัง
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้โห เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห นี่เป็น
โอ้โห โอ้โห
เป็นพรีเซนเตอร์ร้านได้เลยเนี่ยโอ้โห
ไหลยังไง
โอ้โห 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 ยกสดยกสด
ดูไม่ตื่น
ลอยจัดโอ้โห
ระวังแก้วไม่แตกนะเธอเดี๋ยว
แน่นนะลูกแน่นนะ
พอแล้วลูกพอแล้ว
พอละ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่โอ้โหโอ้โห
ไหล อ่างมาทางนี้
พอแล้วโอ้ปีนี้
โอ้โหอร่อยไหมลูกเร็วยอดเยี่ยมไง ไหนยิ้มดิยิ้ม
โอ้ยแข็ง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 สับไม่เข้า
โอ้พรีเซนเตอร์ สุดยอดเลยกินข้าวไม่น่าจะได้อย่างนี้มั้ง
ข้างนี้ปัดแล้ว